ไปดูความคืบหน้าคดีกำนันนกครับวันนี้มีการประชุมติดตามคดีนะครับและวันนี้เป็นการประชุมนัดแรกที่ทางกองปราบได้มีการเชิญอัยการเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับเพื่อที่จะทำการหารือสำนวนการสอบสวนให้มีความรัดกุมมากขึ้นซึ่งล่าสุดก็เห็นว่าคดีนั้นมีความคืบหน้าไปกว่า 90% แล้วครับ นายวัชรินทร์ ภาณุรัตน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนเป็นตัวแทนอธิบดีอัยการหัวหน้าคณะทำงานคดีกำนันนกร่วมประชุมคดีกำนันนกและพวกก่อเหตุยิงตำรวจเสียชีวิตในงานเลี้ยงและคดีที่พันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุขอดีตสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.กระทุ่มแบนกับพวกช่วยเหลือกำนันนกกับพวกหลบหนีโดยถือเป็นการประชุมร่วมกันนัดแรก หลังจากการประชุมนานกว่า2ชั่วโมงพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่ม รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและคณะพนักงานสอบสวน ได้เปิดเผยว่าในขณะนี้ทั้งสองสำนวนมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 90% เหลือเพียงเก็บตกบางประเด็นที่เล็กน้อยเท่านั้นคาดว่าจะส่งสำนวนทั้งสองให้กับอัยการเพื่อส่งฟ้องในสัปดาห์หน้าได้ ส่วนพยานหลักฐานที่มีในขณะนี้เชื่อว่าสามารถเอาผิดกับกำนันนกและพวกได้แม้ว่ากล้องวงจรปิดตัวที่ 6 ซึ่งถือว่าเป็นกล้องวงจรปิดตัวที่สำคัญที่จะเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจะได้มาไม่ครบถ้วนก็ตามแต่ตำรวจได้ใช้พยานหลักฐานอื่นๆประกอบได้ครับ
ในเรื่องให้คำแนะนำเนี่ยไม่ได้ไปผูกพันในเรื่องว่าจะมีความเห็นในเรื่องคดีอะไรต่างๆนะครับเพราะวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยก็จะคุยในเรื่องพฤติการทั่วๆไปไม่ได้ลงลึกนะครับแล้วก็ทางท่านอัยการก็จะแนะนำในเรื่องการข้อกฎหมายนะครับแนวทางการรวบรวมพยานหลักฐานนะเพื่อว่าเรามองข้ามอะไรไปไหมนะครับซึ่งทุกอย่างก็ดำเนินการไป ตอนนี้นะครับสำนวนเราก็น่าจะสอบสวนประมาณสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับนะครับก็จะเหลือขั้นตอนที่เก็บตกอีกนิดหน่อยแล้วก็สรุปสำนวนการ
ทางด้านพันตำรวจเอกขออภัยครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามระบุว่า2สำนวนหลักที่กองปราบทำนั้นคดีแรกผู้ต้องหาก็คือนายประวินจันคล้ายหรือกำนันนกในข้อหาจ้างวานฆ่า นายธนัชชัยหมันมากหรือหน่องท่าผาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าและพกพาอาวุธปืน ส่วนอีกสำนวนเป็นสำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่เกิดเหตุ15คนมีความผิดตามมาตรา157และพลเรือน14คนในข้อหาให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และร่วมกันทำลายพยานหลักฐาน